เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เนาะวันนี้ก็อยู่กับวันอาทิตย์นี้ครับ <laughs> อยู่กับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับวันนี้ก็มาจัดอันดับอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับการจัดอันดับจะเพิ่มมาเป็นวันอาทิตย์พุธแล้วก็วันศุกร์นั่นเองนะครับวันนี้วันอาทิตย์นี้นะครับผมก็จะจัดอันดับเกมแนว Survival ออนไลน์นะครับเกมออนไลน์แนว Survival แล้วกันนะครับพูดสองแบบนะครับก็จะมีให้โหลดให้เล่นอีกแล้วในปีนี้หรือว่าในเดือนนี้นะครับสำหรับเกม ออนไลน์แนว Survival นะครับเอาชีวิตรอดนั่นเองเกมแนวเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ก่อนที่เราจะมาดูกันในก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนที่น่าโหลดน่าเล่นกันบ้างนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบแนวเกมเอาชีวิตรอดเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยโอเคเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Grim Soul นะครับ Grim Soul นี่เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแนว Survival แนว อาร์ พี จี ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเกมแนว อาร์ พี จี แบบเอาชีวิตรอดเนี่ยก็แนะนำเกมนี้เลยนะเกมนี้ค่อนข้างจะมีอาชีพหรือว่ามีการ craft ของที่มากมายมีการแต่งตัวได้หลายแบบเลยทีเดียวแต่ว่าเกมนี้จะเป็นเกมแนวมุมสูงเนาะใครที่ชอบเกมแนวมุมสูงอยู่แล้วนะครับก็จะส่วนมากเนี่ยจะเน้นเป็นแนวเอาชีวิตรอดแนว Survival ซะมากกว่าแล้วเกมนี้ก็จะเป็นเกมในยุคที่อยู่ในยุคที่เป็นนักรบหรือว่ายุคแบบว่านักรบรบซะก่อนนะครับก็จะได้ต่อสู้กับปีศาจนะครับมีพวกซอมบงซอมบี้สมัยแต่ก่อนนะเป็นพวกปีศาจแหละส่วนมากเขาจะเรียกว่าปีศาจนะครับก็มีเยอะแยะให้เราไปสู้เพื่อเอาของหรือว่าไปสู้เพื่อได้เวลได้อะไรนะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าใครชอบเกมนี้หรือว่าอยากลองเอาไปเล่นนะครับก็ลิ้งโหลดใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคต่อมานะครับเกมที่สองนะครับก็เกมที่สองนี่ก็จะมีชื่อว่า Survival Together นั่นเองนะครับก็เป็นเกมแนวมุมสูงอีกแล้วนะครับส่วนมากเกมแนวมุมสูงจะเป็นเกมแนว Survival มากกว่านะก็จะมี ก็จะเล่นคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับผมก็จะเป็นภาพแนว อ่า Polygon เนาะก็สำหรับใครที่ชอบเกมแนว Polygon เนี่ยก็ยกให้เป็นเกมนี้นะเกมนี้ก็มีตัวละครเนี่ยมีหรือว่ามี skin เนี่ย ให้ครับเยอะแยะมากมายเลยนะมีอาวุธเยอะแยะมากมายมีทรงสกุล skin เยอะแยะมากมายแล้วก็มีให้เราเนี่ยไปล่าบอสล่า monster หรือว่าฆ่าซอมบี้ได้นะครับเกมนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะเกมนี้ก็มาลองดูได้นะสำหรับเกม Survival Together นั่นเองนะครับผม โอเคนี่ครับเราก็มาอยู่ที่เกมที่สามเรียบร้อยแล้วเนาะเกมที่สามเนี่ยก็เอาใจคอคนที่ชอบเล่นเกม Minecraft แต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่ Minecraft นั่นเองเกมนี้นะครับจะมีชื่อว่า Lego Club นั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่ออกสไตล์คล้ายๆ Minecraft เนาะแต่ว่ามันจะเป็นแนว Lego นะสำหรับใครที่ชอบเกมแนว Minecraft แต่ว่าอยากเล่นเกมอื่นหรือที่ไม่ใช่ Minecraft ก็แนะนำเกมนี้เลยนะ Lego Club นั่นเองนะครับก็น่าจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่นั่นเองนะครับก็ท่านผู้ชมก็ต้องลองเข้าไปเล่นกันได้นะครับก็มีอะไรมากมายเลยนะครับ โอเคเราก็อยู่ที่เกมที่สี่นี่ครับเกมที่สี่นี่ก็จะมีชื่อว่า Winter Survival Dark of Zombie นี่ครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามีซอมบี้นะเกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดสไตล์ เล่นกับสู้กับซอมบี้แล้วก็ปีศาจต่างๆนะครับจะออกคล้ายๆเกม Grim Soul นะครับแต่ว่ากราฟิกหรือว่า gameplay เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องไปเล่นลองเล่นดูแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าเกมแนวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะก็เห็นว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็ได้ขอมานะครับผมก็ไปหาเกมแนว Survival มาให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ก็ลองไปโหลดเล่นกันได้นะเผื่อจะสนุกนะครับโอเค ก็ไปเกมต่อ มาก็คือเกมที่ เจ็ด นะครับ เกมที่ เจ็ดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Last Day on Earth Survival นะครับ เป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีคนเล่นเยอะนะครับสำหรับเกมนี้ ก็สำหรับเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีกราฟิกหรือว่า gameplay เนี่ยคล้ายๆเกมอื่นที่เรามานะครับ คือเราก็ไปฆ่า monster อัพของอัพอะไรนะครับ สร้างบ้านอะไรต่างๆ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีลูกเล่นอะไรเยอะแยะนะก็จะเป็นพวกมีอัปเกรดปืนใหม่ๆที่แตกต่างจากเกมอื่น แล้วก็พวก มีสามารถไปคุยกับคนอื่นได้นะครับทำภารกิจได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ
I should have known that we could, we could never be friends.
เอาละครับ ก็มาอยู่ที่เกมที่ แปด นะครับ เกมที่ แปด เนี่ยก็จะเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดแนว สอง ดี เนาะ เป็นเกมออนไลน์ด้วยก็จะมีชื่อว่า Fallout Shelter Online นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมอ่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะประมาณว่าโดนนิวเคลียร์ล้างโลก แล้วก็มีคนที่ต้องอพยพนะครับ คือเราจะไปอยู่ในถ้ำใต้ดินแล้วก็ขุดเจาะอะไรต่างๆนะครับ เพื่อเอาทรัพยากรเนี่ยมาใช้นะครับ เป็นเกมเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะครับ คือไปใช้แล้วก็อาจจะเจอผู้คนที่อยู่นะครับ เราต้อง ไปต่อสู้หรือว่าฆ่าผู้คนนั้นเพื่อเอาทรัพยากรมาใช้เพื่อดำรงชีวิตอยู่นะครับ ก็เป็นเกมที่น่าเล่นแล้วก็ดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ โอเค ก็แนะนำเกมนี้เลยนะ Fallout Shelter Online นั่นเองนะครับผม
Monster, no matter what you tell yourself.
I should have known that we could.
โอเคเรามาสู่ที่เกมรองอันดับสุดท้ายนะครับ ก็คือเกมที่ เก้า นะครับ ก็จะมีชื่อว่า Door of Winter Door of Winter เนี่ยเป็นเกมแนว Survival ที่น่าเล่นมากๆนะครับ เพราะมีกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยงาม แล้วก็มีการสำรวจเราต้องเปิด map วิ่งเปิด map เนาะ ก็มีศัตรูที่เราต้องไปฆ่าก็อย่างเช่นพวกบอส เพราะมันจะ drop ของให้เราได้เล่นนะครับ เป็นเกมเอาชีวิตรอดแนวฆ่าบอสนะ ก็คล้ายๆเกมอย่าง Grim Soul แล้วก็เกมของ Winter นะครับเนาะ ก็คล้ายๆกันนะครับนะ โอเคนะครับผมก็มาสู่ที่เกมสุดท้ายนะครับ เกมสุดท้ายนะครับก็จะมีชื่อว่า Rot นั่นเองนะครับ เกม Rot เนี่ยจะเป็นเกมแนวคล้ายๆเกมอื่นที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ก็อาจจะไม่ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเกมแนว Survival ภาพมุมสูง แต่ว่ากราฟิกเนี่ยจะเป็นกราฟิกแนว สาม ดี นะสำหรับใครที่ชอบเกมที่เป็นกราฟิกแนวแนว สาม ดี เนี่ยก็ยกให้เป็นเกมนี้เลยนะ ค่อนข้างที่จะเล่นมาเล่นเพลินเพราะเกมนี้จะเล่าเรื่องตอนที่เราเนี่ยไปติดเกาะอะไรเกาะหนึ่งที่ไม่สามารถออกมาได้เราต้องเอาชีวิตรอดในเกาะเกาะนั้นให้จนได้นะครับ เพื่อจะได้แบบ ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเนาะก็เกมนี้ก็จะมีประมาณนี้ เพราะว่าเกมแนว Survival ส่วนมากมันก็จะทำออกมาคล้ายๆกันนะครับ ก็หลายเกมเลยนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ ก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมออนไลน์แนว Survival นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าหลายเกมที่พูดไปนะครับ ก็จะมีเกมที่ gameplay หรือว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยคล้ายๆกันมากนะครับ ส่วนมากเกม Survival เนี่ยก็จะทำออกมาคล้ายๆกันประมาณนี้นะครับสำหรับเกมออนไลน์นะครับ ส่วนวันพุธหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเกมแนวไหนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า จะเกมอะไรหรือว่าจะเล่นเกมอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม